เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเอง กับทุกประเด็นด้านสุขภาพ พบดัชนีบ่งชี้ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุข กับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีมีความสุข ด้วยสุขภาวะสำหรับทุกช่วงวัย เข้าใจพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยให้อยู่ร่วมกัน อย่างสร้างสรรค์อิ่มสุข แลกเปลี่ยนแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพดี พร้อมทำความเข้าใจถึงพื้นฐานด้านการพยาบาล เพื่อให้คุณเริ่มต้น Active สร้างสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองง่ายๆ ทุกวันอาทิตย์ แปดนาฬิกา ในรายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน โดยอาจารย์อนุสรณ์แน่นอุดร ผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกัน กับวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองกับทุกประเด็นด้านสุขภาพ ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุขกับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีครับสำหรับรายการ Wellness Talk ผลิตรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life สัปดาห์นี้มาพบกับผมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์ครับ และในหัวข้อวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือในเรื่องของไม่ต้องรอถูกหวยเลิกบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าก็รวยได้นะครับ กับอาจารย์ร้อยตำรวจเอกหญิงดรพิริยาสุธีรางกูลครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับ เราก็ได้คุยกับอาจารย์ไปสัก ก่อนหน้านั้นหลาย อี พี แล้วแหละครับอาจารย์ในเรื่องของบุหรี่เนาะ
ค่ะ
มาดูเรื่องของรายได้บ้าง ถ้าสมมุติว่าเราเราเลิกบุหรี่ได้
เออ
หรือบุหรี่มวนบุหรี่ไฟฟ้าแล้วแต่นะครับ เลิกได้เราจะรวยได้เราจะรวยได้จริงไหมนะครับ
ใช่
อาจารย์ครับ
จะซื้อบ้านได้กี่หลัง
อ่านะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะมาดูกันเราก็ดูก่อนครับว่า แล้วผลิตภัณฑ์ยาสูบเนี่ย เพราะว่าบางทีบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่มวนมันเหมือนกันหรือมันต่างกันยังไงนะครับอาจารย์ครับ
อืม ค่ะ
หรือมันมีอย่างอื่นไหมที่ที่มันเหมือนบุหรี่หรือยาสูบ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เรามารู้จักกับผลิตภัณฑ์ยาสูบก่อนนะคะคือตามกฎหมายเนี่ย
ครับ ครับผม
พระราชบัญญัติในเรื่องของการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ
อืม ครับ
เขาบอกไว้ว่าผลิตภัณฑ์ยาสูบคือ เอ่อ ส่วนประกอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มีพืชนิโคติน
ครับ
เอ่อ
สารนิโคติน
สารนิโคตินนะคะ แล้วก็มีใช้ใบยาสูบเป็นส่วนประกอบนะคะ
อ่า อ๋อ ครับ
เอ่อ ให้ความรวมหมายถึงผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามที่มีนิโคติน อย่างที่อาจารย์ออฟว่านะคะเป็นส่วนประกอบ
อ่า ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะบริโภค บริโภคนี่ไม่ได้หมายถึงว่าการกินอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าการ ดูดการอมการดมการเป่า
อาเคี้ยว
เออการเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างใช
อะไรอะไรก็ตามที่ต้องเข้าสู่ร่างกาย
่
ที่มีนิโคติน
ใช่หรือใบยาสูบมีนิโคตินเรียกว่าผลิตภัณฑ์ยาสูบค่ะตามพระราชบัญญัติค่ะ
นะครับ ครับ อา ครับผม ครับผม
ค่ะ
อ่า ทีนี้เราก็ได้ ได้รู้คร่าวๆแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ยาสูบจริงๆ ก็คือรวมไปหมดเลยนะครับ
ใช่
คุณจะเคี้ยว
ใช่
คุณจะสูบ คุณจะกิน คุณจะอม
ค่ะ
นะครับ ได้หมดนะครับ ที่มีสารนิโคติน ซึ่ง
ใช่
ในบุหรี่มวน บุหรี่ไฟฟ้ายาเส้น
ค่ะ ใช่
ยามวนแบบใบ ใบจาก ใบพลู
ใบจากใช่
อะไรก็ว่าไป ล้วนแต่มีนิโคตินที่จะเข้าสู่ร่างกายได้หมด เรานับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ยาสูบ
ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นบุหรี่ไฟฟ้าที่ตอนนี้คือวัยรุ่นนิยมใช้กันเมื่อวานนี้อาจารย์อ๊อฟก็ได้พูดคุยในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้วนะคะก็
นะครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม
คือไม่ได้พูดเยอะแต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีส่วนประกอบที่เป็นนิโคตินถึงแม้ว่าทางบริษัทที่เขาควบคุมเนี่ยเขาเขาก็จะบอกว่าอันนี้นิโคตินต่ำนิโคตินน้อยไม่มีนิโคติน
อืม อา อา อา
อะไรเนี้ยช่วยให้เลิกอ่ะจริงๆไม่ใช่
ครับ เพราะว่า
ยังไงก็คือมี
ไอ้ตัวโฆษณาบริษัทไอ้ เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะบอกเลยครับว่า แบบ at least at least เอ่อตัว
ค่ะ
ตัวนิโคตินแทบไม่มีนิโคตินอ่าเพราะว่าเขาบอกว่านิโคตินทำให้ติด
เออไม่จริง
อ่าเราที่เราติดบุหรี่ติดอะไรกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันติดจากการติดนิโคติน ดังนั้นการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้ไม่ติดบุหรี่
อืม ไม่ได้แล้ว
อ่า นี่คือคำโฆษณาซึ่งเป็นจริงไหมอาจารย์
ใช่ ไม่จริงค่ะติดแนๆใช่
ไม่จริงเนาะ สุดท้ายเราก็ติดอยู่ดี่นะครับ รวมไปถึงเราก็จะได้สารอย่างอื่นในบุหรี่ไฟฟ้ามาอีกต่างหากนะครับผม
ใช่ ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยนิโคติน แล้ว เราได้คุยกันไปแล้วแหละครับว่า เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าเองนะตอนปัจจุบันนี้ ณ เวลานี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยก็ยังผิดกฎหมายอยู่เนาะอาจารย์แม้ว่าจะมีพรรคการเมืองบางพรรคที่อยากจะชูแคมเปญเข้ามาว่า
ผิดกฎหมาย บางพรรค <chuckles>
เอ่อ
ใช่
เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายใช่
แต่ว่าในบ้านเมืองเราถามว่า ในละแวกอาเซียนเนี่ยก็อาจจะมีประเทศไทยนี่แหละที่ยังไม่มีบุหรี่ไฟฟ้า
ห้ามค่ะ
ใช่ เพราะว่าถือว่ายังเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่ แต่ว่า
ใช่
บางคนก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร ประเทศเพื่อนบ้านเรามี ไปใช้มา
ให้ไปใช้
แต่ว่า แต่ว่าพอการพกกลับเข้ามาในราชอาณาจักรไทยยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่
ของเพื่อนบ้าน เออ ใช่
นะครับผม
แล้วตอนนี้กฎหมายที่เขาควบคุมเนี่ยคือใครที่เอาผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกชนิดเลยนะคะทุกประเภทเลยเนี่ยนะคะนำเข้ามาเนี่ยขึ้นเครื่องก็ดีลงเรือก็ดีหรือว่าจะข้ามชายแดนมาก็ดีเนี่ยคือมีโทษนะคะโทษตอนนี้ปรับนะคะติดคุกไม่เกินสิบปีอาจารย์
อืม ครับ อืม อ่า ครับ อืม ครับผมครับ
ปรับไม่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 เกินกว่า ห้าแสนบาท
อ่า
พอเอาขึ้นเครื่องบินมาแล้ว ล่องเรือมาแล้วไอ้คนขายเนี่ยคนขายก็ต้อง
ครับ
ผิดอีกกฎหมายคุกสามปีค่ะอาจารย์แล้วก็ปรับเนี่ยไม่เกินหกแสนบาท
ครับ อ่า ครับ อ่า
ขายเสร็จที่ข่าวล่าสุดนะคะอาจารย์ที่ว่ามีนักศึกษา
ครับครับ อ่า
แล้วก็ไปมีเขาเรียกว่าโอแล้ว
ละแวกละแวกมหาลัยเรานี่แหละละแวกพื้นที่ <laughs> ละแวกพื้นที่เรานี่แหละ
ฮะใช่ค่ะ หมอเราไม่มี
อ่า มหาลัยเราไม่มีเนาะ
เหรอ
<laughs> ไม่ได้
ค่ะ
มหาลัยเรา เราไม่ได้เป็นผู้ค้าครับ
เออ
เราเป็นผู้ซื้อ
เนี่ยแล้วถ้าซื้อแล้วมีเอาไว้ในครอบครองโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้า
อ่า ครับ
คุกห้าปีค่ะ
อ่า
แล้วก็ปรับ สี่เท่าของตัวสินค้าที่มีในครอบครอง
อ่า ครับ นี่ก็เป็นประเด็นแรกนะครับ
ค่ะ
ถ้า ถ้าเรา ไม่นำเข้ามาในประเทศอ่าอย่างแรกเลยคุณไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับถ้าสมมติว่า เอานำเข้ามาแอบอ่าเราจะใช้คำว่าแอบหรือมีคำแรกครับคือแอบอย่างที่สองคือไม่รู้อ่านะครับ
นะ <chuckles>
พอแอบเนี่ยคือจงใจ
ค่ะ
นะครับก็ถูกปรับแน่นอนคำว่าไม่รู้ก็ถูกปรับแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้เอาเรายังห้ามเอาบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาหรือแม้แต่บุหรี่ซองที่อาซื้อจากดิวตี้ฟรี
อืม อืม อา
เขาขายอยู่แล้วครับเพราะเขาอยากได้เงินแต่พอเราเข้าด่านศุลกากรมาปุ๊บมาตรวจมีสุนัขมาดมปุ๊บแล้วเจอปุ๊บ
ค่ะใช่ ๆ อ๋อ
เราก็จะโดนค่าปรับแล้วเราก็ไม่ได้แล้วเราไม่ได้เอาให้ไปด้วยนะครับถูกค่าปรับแล้วถูกยึดด้วยแล้วก็เสียค่าปรับเข้าไปในการที่นำของเหล่านี้เข้ามาในประเทศก็ถ้าเราไม่นำเข้ามาเราก็ไม่ต้องเสียค่าปรับเนาะเราก็จะมีตังค์มากขึ้นอ่าเป็นรวยที่หนึ่งนะครับผม
ใช่ ยึดด้วย ใช่ ใช่ค่ะไม่ <chuckles> รวยที่ หนึ่งไม่คุ้มเลยทีนี้พูดถึงนิโคตินที่ว่าเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ยาสูบนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบผลิตจากใบยาสูบ
อ่า ครับผม ครับ ครับผม
หรือว่า
อืม
อ่า ใช้ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเติมสารนิโคตินเข้าไปเนี่ยนะคะนิโคตินเนี่ย
ครับ ครับผม
องค์การอนามัยโลกบอกว่าทำให้เกิดเรื่องของโรคสมองติดยา
ครับ
ดูดปุ๊บ นะคะ หรือสูดไปสักหนึ่งพัฟหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ครับผม
เอ่อ เข้าไปถึงสมองของเราเนี่ยเจ็ด วิภายใน
อืม
เจ็ด วิเนี่ยคือได้ แล้วมันรุนแรงมากกว่าเฮโรอีนที่ฉีดเข้าเส้นเลือดพวกนี้อีกค่ะ
อืม ครับ
เป็นอันตรายมาก
อืม
ทำให้เกิดในเรื่องของ คือถามว่ามันมีข้อดีไหม
ครับ
คือมันก็ดีอะนะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่ดี คือคนเขาถึงเอามาใช้ช่วยในเรื่องของการคลายเครียดเพราะว่ามันทำให้เกิดการหลั่งสารหลั่ง
ใช่ อ่า ครับผม
ความสุขออกมานะคะพวกโดปามีน
อืม ครับผม
นะคะ อีพิเนฟริน พวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้คนเรามีรู้สึกสบาย คลายเครียด
อ่า
เขาก็จะใช้กัน
ครับ
อืม
แต่ว่าในในในเรื่องของคลายเครียดผ่อนคลายผลดีเมื่อชั่งกับผลเสียผลเสียมันมากกว่าในระยะยาวถูกไหมอาจารย์แต่ว่า
ค่ะ ใช่
ผลดีมันแค่ สักพักสักคราวไม่ถึงเอาจริงอาจจะไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่
แต่ผลเสียคือการสะสมที่จะก่อไปเกิดเป็นเอ่อโรคปอดโรคมะเร็งหรืออ่า เอ่อความเสี่ยงต่างๆในเรื่องของโรคที่เรื้อรังต่างๆโรค
อืม
เโรคเอ่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ที่บุหรี่เองก็เป็นตัวชักนำก่อให้เกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดหัวใจหรือแม้แต่อัลไซเมอร์เองก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็ล้วนแต่นำพามาจากการที่มีประวัติของผู้ป่วยที่สูบบุหรี่
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นอัตราอัตราความเสี่ยงก็จะเป็นหลายเท่ามากกว่าคนที่ไม่สูบเลย
ใช่ ใช่ๆ
แต่ซึ่ง
อันตราย
คนไม่สูบเลยก็ยังโดนอีกเพราะว่าโดนบุหรี่มือสองและมือสามเพราะคนในครอบครัวมี
มือสองเดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปเรื่องของมือสอง
นะ
มือสาม ก็จะมีอาจารย์มา
นะครับ ใช่ครับ
พูดคุยในเรื่องของตรงนี้อีกนะคะนิโคตินมันทำลายสมองค่ะอาจารย์คือ
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมองส่วนที่ใช้ในเรื่องของความคิดความจำอะไรต่างๆ หรือว่าอารมณ์ความรู้สึก
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดอาการ เขาเรียกว่าถอนยา withdrawal จากการที่แบบ
ครับ
เออรู้แล้วแหละว่ามันไม่ดีแล้วพยายามที่จะเลิก ก็จะมีอาการหงุดหงิดอารมณ์ฉุนเฉียว
ครับ
บ้างอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่มันสมองได้ถูกทำลายไปแล้วเนี่ยก็จะมีผลค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
อืมอืม ครับ
แถมในช่วงที่เลิกอ่ะถ้าเวลา เอ่อ คนที่สูบบุหรี่แล้วพยายามจะเลิกอยู่ แล้วไปเจอวงเหล้าวง วงที่เพื่อนอ่าชักชวนให้สูบ
ครับ
อะไรเงี้ย มันเกิดอาการ craving เขาเรียกอยากยา
อ่า
อ่า มันเป็น เขาเรียกว่าโรคเสพติดสารนิโคตินค่ะ
ครับถ้าอย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์เกริ่นมาแล้วในเรื่องของการเลิกบุหรี่ระหว่างเลิกเอง
อืม
กับมีคนช่วยเลิกอันไหนจะสำเร็จกว่ากันครับอาจารย์
อยู่ที่ใจของคนสูบอย่างเดียว
อ่าสรุป
เลยค่ะ
สรุปกลับมาอยู่ที่ใจอ่ะสมมติ
จริง ๆนะ มากที่สุดเลยนะ
ใจคน อ่าใจคนเราใจใจของผู้สูบตั้งเป้าหมายแล้วจะเลิก
เออ เลิกได้ คนข้าง
จะเลิก
ๆ ช่วยค่ะ กลับไปบอกคนที่บ้าน
อ่าก็
คนที่เรารัก แล้วก็บอกว่าวันนี้ฉันจะเลิกบุหรี่แล้วนะ
อ่า
แล้วเขาก็จะเป็นตัวช่วย
อ่าหรือไม่ถ้ายังรู้สึกว่าอยากจะเลิกแล้วจริงๆคนข้างๆก็ช่วย
ค่ะ อืม
support ทุกอย่างแล้วแล้วยังแต่ยังไม่มีโน้ตฮาวไม่มีข้อมูลในการที่จะก็ติดต่อมาที่โรงพยาบาลต่างๆซึ่งเราจะมีคลินิกเลิกบุหรี่
ค่ะ ใช
นะค่รับอาจารย์หรือศูนย์บริการสุขภาพทั่วไปเลย
สายด่วน
ไป
ให้เลิก
เอ่ออันนี้ก็ได้ครับร้านขายยา
อา มีมียา
เขาเขาก็จะมีเภสัชที่คอยคือตอนนี้สหวิชาชีพในด้านสุขภาพเองเนี่ยเขาร่วมตัวเขารวมตัวกันในการที่จะช่วยทำให้การเลิกบุหรี่สำหรับคนที่อยากเลิกจริงๆเนี่ย
มีกิน ค่ะ อืม ใช่ อืม
สำเร็จได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเรามีข้อมูลเรามีความรู้ที่จะช่วย
ค่ะ ค่ะ
support เขาแต่สิ่งแรกเลยที่ก่อนที่อยากจะเลิกให้ได้ก็คือจิตใจของคนที่สูบต้องอยากเลิกจริงๆซึ่งเราจะถามประโยคแรกเลยว่าทำไมถึงอยากเลิก
อืมใช่สำคัญมากๆ อา
เพราะเพื่อย้ำคิดย้ำกับคนที่สูบด้วยเขาว่า เขาตั้งใจขนาดไหนหรือใช่ถามแรงจูงใจว่าเขาอยากจะเลิกได้ขนาดไหนมันเป็นร้อยละเท่าไหร่เพราะเราจะได้ดูถึงความสำเร็จที่เขาจะจะต้องผ่านมันไปให้ได้นอกจากการถอนยาเองหรือ
แรงจูงใจ อืม ใช่ ค่ะ ใช่
การหักห้ามใจที่จะไปจับมันอะไรอย่างนี้ถูกไหมอาจารย์
ลำบาก ใช่ค่ะค่ะ
นะครับทีนี้
แล้ว
เห็นไหมถ้าสมมติถ้าจะสูบติดแล้วอยากจะเลิกเลิกก็ต้องเสียตังค์นะ
อะฮะ <chuckles>
เสียเวลาถูกไหมอาจารย์เพราะว่าเราจะไปคลินิกเลิกบุหรี่เองเพราะสมมติว่าเราถูกนัดให้ไปคลินิกเลิกบุหรี่เพื่อไปทำการปรึกษาหากขาดงานการเดินทางถูกไหมค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้
อืม อืม อาคิดเป็นเงินหมดเลย เลยถ้างั้นน่ะ
ใช่แล้วระหว่างระหว่างที่สูบอยู่เนี่ยวันละกี่มวนก็ไม่รู้แล้ว
ใช่
บุหรี่ซองหนึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้อาจารย์เพราะว่าไม่เคยสูบเลยไม่รู้
เราไม่เคย <chuckles>
น่าจะสองเป็นร้อยบาท
อาจารย์คำคำนวณไหม
ร้อยอัพไหมอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยต่อไป
อ่าอาจารย์คำนวณอาจารย์บอกให้เลย อ่าอาจารย์
เดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงนั้น
ครับ
รู้จัก อีวารี่ไหมคะ คือเป็นโรคที่เกิดจากการที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไป
อ่า
อย่างเขา เขาบอกว่าหมอจะวินิจฉัยดูแล้ว คนเนี้ยมีประวัติสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะอย่างไม่ต่ำกว่า
อืม ครับครับ
เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือน
ครับผม
ไม่ได้อย่างอื่นเลย แต่ว่าปอดเนี่ยถูกทำลายแล้วก็อักเสบรุนแรงมากนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ ก็เป็นข่าวที่เขาก็พูดถึงกันเยอะเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วทำให้เกิดโรคนะคะ
ครับ
อีวารี่ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับก็ณตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าแบบเท่ามะเร็งปอดหรือเท่าแบบถุงลมโป่งพองนะอาจารย์เพราะว่าตัวบุหรี่ไฟฟ้าเองก็เริ่มมาประมาณเกือบสิบปีแล้วแหละแต่ว่า
อืม ค่ะ ใช่
ตัวอัตราการป่วยจากโรคอีวารีเองเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะแต่
ค่ะ
อนาคตมาแน่
แน่ ๆ ใช่มาแล้วนะ
มาแน่นอนตอนนี้คือกำลังจ่อแล้วสมัยก่อนคือสมัยที่เราสูบยาเส้นเนาะเออไม่ใช่เรา คนทั่วไปสูบยาเส้น
ใช่
นะครับ เราก็จะมีแคมเปญแบบว่าเป็นถุงลมโป่งพองเป็นมะเร็งปอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อา
ที่เราเห็นได้ชัดเพราะว่าโอ้โหยาสูบโอ้โหมาเป็นร้อยปีแล้วเนาะแต่ว่าตัวบุหรี่ไฟฟ้าประมาณสิบกว่าปีนี้ขึ้นมาแล้วก็อีวาริก็คือตามมา
อืม
แต่อนาคตอีวาริมาแน่นอน
ใช่ มาแน่ใช่
นะครับผม นะ
แล้วตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย อย่างที่ว่า คือ คือเข้าไปคลิกแก๊กเดียวมันก็มีมาแล้วทางอินเทอร์เน็ตสามารถซื้อขายได้
ครับ
อย่างที่บอกมันก็ผิดกฎหมายอะ เราก็
อ่า
ไม่รู้ว่า ท
จะจะจัดการยังไงดี
ตำรวจ <chuckles> หรือใครคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คงจะพยายามแก้ไขแหละมองในโลกในแง่ดีอะนะคะก็คงพยายามแก้อยู่
ครับ อ่าเราเรามองในแง่ดีถ้าเรามองแง่ในแง่ไม่ดีก็คือ มันยังมีความเทาๆอยู่ไม่ขาวไม่ดำนะครับ
<chuckles> ทำอะไรอยู่ เออ ใช่
อ่า
เออ ในตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขามีแบบประเภทที่เป็น pod
ครับ
แล้วคนที่ติดนิโคตินต่ำกับติดนิโคตินสูงเนี่ยตัว
ครับ
เงินหมายถึงว่าที่จะต้องซื้อ pod แล้วเอามาใช้เนี่ยถ้าซื้ออย่าง
ครับผม
เอ่อ ราคาถูกๆอะนะคะ ตกคนที่ติดนิโคตินในระดับต่ำเนี่ย ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาท
อืม
คิดมาแล้วจาก
ต่อต่อต่อปีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ คิดต่อปีนะคะ
อ่า
แล้วก็คนที่แบบใช้ pod แบบประเภทที่แบบแพงๆเลยนะ ที่สูบได้แบบหลายๆพับอะ หกพัน พับ หรือเป็นหมื่นพับ
อืม
สองหมื่น พับเนี่ย แล้วติดเยอะนะคะเขาจะต้องใช้เงินถึง
ครับ
แปดแสน บาท ที่จะต้องใช้ในเรื่องของซื้อพอร์ต
อืม ครับ
ที่ใช้แล้วทิ้งอืม
อ๋อแปลว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของความไฮโซนะอาจารย์เนาะ
ไฮโซ
ไฮโซ
<chuckles> แต่พวกนี้แบบ คือเขาก็หลอกล่ออะ วัยรุ่นอะ
อ่า
มันสีมันสวย กลิ่นมันหอม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
พอร์ตหนึ่งนี้เทียบเท่า
เออ
iPhone เนาะ <laughs> เทียบเท่า iPhone เลยนะ
เออ ใช่ <chuckles> แล้ว แล้วก็อย่างบางชนิดบางยี่ห้อ คือต้องไปซื้อน้ำยา
ครับ อ่า
ซื้อน้ำยานะคะ น้ำยาเป็นซอลนิก พวกนี้มันก็บอกว่ามีกลิ่นต่างๆ แล้วก็จะโฆษณาว่ามันมีราคาถูก
ครับ อืม
แล้วก็ใช้กับในเรื่องของพอร์ตที่มีค่าโอห์มค่ากระแสไฟฟ้าพลังที่จะต้องใช้ไฟฟ้าในเรื่องของการจุดติดนะคะให้ให้สารเคมีมันทำปฏิกิริยากัน
ครับ ครับผม อืม
เอ่อ ตกเนี่ยประมาณอยู่ที่ เอ่อ สามพัน แบบถูกนะคะ
ครับ
น้ำยา
ครับ
ถึง หมื่นแปดพัน
อืม
ถ้าเป็นน้ำยาแบบ freebase นะคะ นี่ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่จะบอกว่ามัน
มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากครับผม
มันใช้จ่ายเยอะมาก โฆษณาว่านิโคตินต่ำ
ครับ
แต่จริงๆเราไม่สามารถที่จะบอกปริมาณของนิโคตินได้ในบุหรี่ไฟฟ้าว่ามันจะ
มากน้อยๆครับผม
ได้รับไปเท่าไหร่นะคะ เอ่อ ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง แปดพัน
ครับ
ส่วนตัวคอย คอยที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าพวกนี้มันจะเป็นเหมือนขดลวดที่เขาพอเวลาเติมน้ำยาเข้าไปแล้วมันจะทำปฏิกิริยากันก็เกิดเป็นความร้อนแล้วเกิดเป็นควันระเหยขึ้นมาคนก็สูบไปได้นิโคตินเข้าไปนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ก็อยู่ที่ เก้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันแปดร้อย
อืม
นะคะ ตัว ตัวคอยนะคะหนึ่งชิ้นชิ้นหนึ่งอ่ะ
ตัวคอย
ต่อต่อชิ้น
ซึ่ง ซึ่งคอยเนี่ยเอ่อมันเป็นตัวนำความร้อนเนาะมันต้องเปลี่ยนบ่อยไหมอาจารย์
ก็แล้วแต่ใช้มากใช้น้อยอะค่ะคนสูบติดหนักติดเบาอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่
อ่าใช้มากใช้น้อยอีก อ่า ครับครับผม
ตัวที่เป็น Heat Not Burn แต่ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งรถเรามีไฮบริดใช่ป่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ทำออกมาแบบว่ามีไฮบริด
อ่า มีไฮบริดด้วย
นะคะก็เอามาเชิญชวนอีกวัยรุ่นเราแบบไม่รู้ไงก็ไปหลงคารมบริษัทบุหรี่ไฟฟ้าพวกนี้นะคะตกหนึ่งชิ้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสี่พันเก้าร้อยบาท
อ่า ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใช้ไปต่อปีก็คำนวณอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบถึง หมื่นสี่พัน
อืม
ที่จะต้องถ้าถ้าใช้ตัว Heat Not Burn เนี่ยนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีพวกถ่านรางชาร์จอะไรต่างๆ
ครับ
หนึ่งชิ้นก็ตกชิ้นละร้อยถึงสามร้อยบาทค่ะ
อืม ครับ
นั้นต่อปีก็อยู่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อืม
โดยเบ็ดเสร็จในถ้าแบบคนใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
มาหนึ่งปีอะ
ในหนึ่งปี ติดนิโคตินต่ำนะ
ขั้น ต่ำสุดเท่าไหร่ อ่ะ
ห้าหมื่นสี่พัน ค่ะ
อ่า นะครับ สำหรับคนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามาหนึ่งปี
อืม
แล้วแบบไม่ได้สูบเยอะเนาะอาจารย์ สูบแบบต่ำๆ
ค่ะ
สูบบ้างไม่สูบบ้างเนี่ยแต่ว่ามันจะเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องซื้อน้ำยา
ค่ะ ค่ะ
ซื้ออะไรเปลี่ยนอุปกรณ์นู่นนั่นนี่
ใช่ ค่ะ
รวมๆแล้วประมาณ ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
นะครับ
ส่วนคนที่ติดหนัก เช้าตื่นขึ้นมาหลัง
อ่า
ตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บก็ต้องขอละหนึ่งละนะคะ
เอาแล้วหนึ่งเม็ด อ่า
หนักๆเลยนะคะ ต้องเสียเงินไปถึง แปดแสนแปด ค่ะ
อ่า แปดแสนแปด นะครับผม สำหรับซื้อพอร์ตแบบไฮโซด้วยนะ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างนะครับแม็กซิมัมสุดแล้วประมาณหนึ่ง
ใช่
ประมาณ แปดแสน บาท
อืม เยอะเนาะ
ดาว ซื้อไม่ใช่ดาวรถซื้อรถได้หนึ่งคัน
ซื้ออะไรได้อ่ะ แปดแสน <chuckles> ค่ะ
ซื้อรถใหม่ได้หนึ่งคันซื้อรถ อี วี ได้นะอาจารย์
ได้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 
เนาะแทนที่เราจะซื้อบุหรี่ไฟฟ้าที่แบบว่าชาร์จแล้วชาร์จอีกจุดแล้วจุดอีกเนี่ย
น่าสนใจ
ซื้อรถ อี วี ได้เลยนะคันหนึ่งแปดแสนแบบ
ใช่ ดีกว่าค่ะ
นะครับผมก็เห็นไหมครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่แบบเราทำแบบมินิมัม
อืม
ที่สุดแล้วนะครับ แปลว่าอะไร
ค่ะ
มันยังมี เอ่อ หมกเม็ดค่านั้นค่านี่อีก แล้วบางคนเนี้ยซื้อมาเบื่อ
ค่ะ อา
พอร์ตแบบ แบบพอร์ตแบบนี้เบื่อ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่พอร์ตนะคะ อันนี้เป็นดินสอนะ
<chuckles>
แต่เราให้ดูว่า อ่ะ วิธีลักษณะบางบางทีแบบซื้อเป็นปากกาแล้วไม่ชอบ
อืม เฮ้ย
อยากซื้อเป็นแฟลชไดรฟ์ซื้ออะไรอีกก็ต้องไป
เปลี่ยนใหม่ ใช่ใช่
รอซื้อไปเราไปหามาอีก
อืม ใช่เดี๋ยวนี้
นะครับก็
ค่ะ เดี๋ยวนี้เด็กก็ใช้เป็นแบบตุ๊กตาด้วยนะ
อ่านะครับเป็นกล่องจุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เนี่ยน่ากลัวเนาะอืม
แล้วก็เป็นเทรนไง เดี๋ยวสักพักนึงเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
เป็นเป็น
เออ
เอ่อ หนังเรื่องนี้เข้ามามีซูเปอร์ฮีโร่อ่า
อ๋อ
ซูเปอร์ฮีโร่ปล่อยควันได้นะครับ อะไรเงี้ย
อ๋อ <chuckles>
มันก็เลยทำให้พอร์ตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอรวมๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็แต่ละคนก็ค่อนข้างสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
คือบางทีเราเอา เอาเงินไปถมกับ กับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
แต่สิ่งที่ อ่ะ ประกันสุขภาพไม่ซื้อ วิตามินไม่กินอ่า
อืม
พอถึงเวลาเจ็บป่วย
อืม
เอ่อ ไปรับบริการฟรี
ค่ะ
อ่า ไม่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพไม่เอาแต่
ค่ะ
อันนี้ถึงไหนถึงกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ นี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบว่าจริงๆถ้าเราหยุดได้หรือเลิกได้ คอร์สเหล่านี้มันก็จะประหยัดไปแล้วก็แทนที่เอาเงินเหล่านี้อาอาจจะมีความฝันมีอนาคตที่มากขึ้นอาจจะไปเปิดร้านทำอาชีพที่สองนะครับไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือเอาไปเก็งกำไรเรื่องทองอะไรอย่างนี้เนาะหรือบางคนก็
ดีกว่า อืม ค่ะ ใช่ เออซื้อทองดีกว่า <chuckles>
เอาไปท่องเที่ยวใช่ไหมครับเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้สุขภาพด้วยเพราะว่า
ใช่ๆ ค่ะ
หรือเราจะรอจนแบบอายุมากแล้วสุขภาพไม่ดีแล้วแล้วเราค่อยไปรอเที่ยวมันก็ไม่ใช่เวลาใช่ไหมอาจารย์
โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวไปไม่ไหว แล้วตอนนั้น <chuckles>
ดังนั้นจริงๆ โดยเฉพาะคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานถ้าเยอะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ๆ
ถ้าเป็นกลุ่มวัยเรียนเองเนี่ยอาจจะยังหาตังค์ไม่ค่อยได้เยอะ
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการหาหรือการสูบอยู่แต่คนที่เป็นวัยทำงานนี่คือถึงไหนถึงกัน
อืม ใช่
นะครับดังนั้นก็หรือบางคนบอกว่าอาจารย์ที่อาจารย์พูดมามันมันมันสูงไปผมเอาจริงๆอ่ะผมไม่ถึงหรอก
เออ อือ อืม
ห้าหมื่นอ่ะผมอาจจะแค่สองหมื่นแต่ผมแบบผมไม่ซื้อ
อ๋อ ประหยัดเหรอ
น้ำยาตลาดนัดไง
อ๋อตลาดนัด
อ่า น้ำยาตลาดนัด
เถื่อนอีกหรือเปล่า ไม่มีคุณภาพนะ <chuckles>
แต่สุดท้ายน้ำยาตลาดนัดคือน้ำยาอะไรครับเรารู้ไหมเราอาจจะ
ทั่วไป อืม
เอ่อได้น้ำหอม อะไรมาผสมก็ไม่รู้เอาสารเคมีอะไรมาผสมก็ไม่รู้แล้วก็แค่ติดสติ๊กเกอร์แล้วเราก็พึงพอใจว่าอ๋อมัน
อืม
มันปลอดภัยเหรอ
น่ากลัวเนาะ
อ่าใช่ไหมครับดังนั้นบางคนบอกว่าที่อาจารย์พูดมาเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยมันแพงไปผมทำได้ถูกกว่านั้นอะไรผม
อืม อื ม
สองหมื่นหมื่นกว่าบาทเองก็ได้แล้วใช่ครับแต่มันไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าเพราะอันนี้ที่อาจารย์เขาพูดมาในห้าหมื่นนี่คือคือราคาผลิตภัณฑ์ที่เขาขายอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ ใช่
เพราะในไทยมันไม่มีขายดังนั้นในแต่เพราะในไทยไม่มีขายปุ๊บของที่อยู่ในไทยตอนนี้ที่เราซื้อสูบกันอยู่เนี่ยมันคือของเถื่อนมันคือของเถื่อนมันคือของไม่มีคุณภาพมันคือของที่
อืม มันผิดกฎหมาย เออ ค่ะ
อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้อาจจะเป็นสารเคมีเพียวๆเลยก็ได้อาจจะไม่ได้มีอะไรที่บริสุทธิ์เลยซึ่งขนาดบุหรี่ไฟฟ้าเองก็ไม่ได้บริสุทธิ์ก็ไม่ได้ปลอดภัยอยู่แล้วแล้วเรามาเจอของที่แบบ
อืม ใช่
ไม่ได้เป็นของแท้
อืม
ก็จะยิ่ง
ขนาดไหนเนาะ
น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวเนาะปอดของเราเนาะอืม
เออแล้วเราก็สูบอะไรเข้าไปก็ไม่รู้
ค่ะ
นะครับมันก็เหมือนเราสูบพลาสติกดีๆนี่เองสูดเข้าไปเนาะ
ใช่ ใช่
เออแล้วทำไมพอเราไปเอ่อ หุงเตาถ่านเนาะก่อไฟเตาถ่านเราเจอควันในเตาถ่านเองเรายัง
อืม ฝุ่นเขม่า
เรายังไม่ดมเลยแต่แล้วเราเชื่อได้ยังไงว่าน้ำยาใน สารเหล่านี้ที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าในตลาดนั้นเราทำไมถึงกล้าดมเราทำไมถึงกล้าสูบเข้าไป
อืม
เราคิดยังไงอ่าอันนี้ผมก็
นะนะ
ผมก็ชี้
Question
ชี้ชี้ให้เห็นชัดว่าขนาดไอ้เตาถ่านหมูกระทะเนี่ยเรายังไม่เห็นไม่ทำไมยังไม่กล้าสูดเข้าไปดมล่ะ
<chuckles> เออ ใช่ ๆ
แล้วทำไมเราถึงไม่มั่นใจไอ้น้ำยาที่เขาเอาไปจุดเนี่ยว่ามันปลอดภัยต่อสุขภาพ
ใช่
อ่านะครับซึ่งแพงกว่าด้วยนะ
นะ ใช่
เออนะครับผม
<chuckles> ทีนี้ขยับมาดู อ่า คนที่อยู่ในวัย จะเรียกว่าสูงอายุก็ไม่เชิงเนาะ แต่ว่าคือคนรุ่นเก่าๆอ่ะที่เขาจึงใช้บุหรี่โรงงานอยู่
อืม ครับ
คือบุหรี่เป็นมวนเป็นตัวๆนะคะ
ครับ
ก็จะมีหลายยี่ห้อ แต่ก็ลองไปดู ราคาตอนนี้ในท้องตลาดนะถ้าเป็นยี่ห้อ
อืม
เอ็ม เอ เนาะอาจารย์ไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อนะคะเดี๋ยวจะหาว่าโฆษณา
ครับ
เอ็ม เอ เนี่ยถ้าในเดือนที่หนึ่งที่คนที่เขาสูบแบบยี่สิบตัวเนี่ย
อืม
จะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท
อืม
ในปีที่หนึ่งที่เขาใช้ยี่ห้อ เอ็ม เอ นะคะเขาจะเสียเงินเกือบ
ครับ
หกหมื่น บาท
อืม
ปีที่สองจะเสียเงินถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท
ครับ
ยี่ห้อ เอ็ม เอ
อืม
ยี่ห้อ M นะคะก็จะเสียเงินประมาณ สามพันสี่ร้อย
ครับ
มากที่สุดในปีที่สองก็ แปดหมื่นสามพัน
อืม
ยี่ห้อ K นะคะก็จะสูบใช้เงินไปเนี่ยประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาท
ครับผม
มากสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท
อืม
ยี่ห้อ W แล้วก็ยี่ห้อ L นะคะก็ถ้าเกิดสูบเยอะๆในเดือนแรกเขาจะเสียเงินประมาณ สองพัน
อืม
ถ้าสูบไปถึงสองปีเขาจะเสียเงินประมาณเกือบ ห้าหมื่น หรือ ห้าหมื่น
ครับ
หนึ่งพัน บาทเนี่ยรวมแล้วเนี่ยค่ะทั้งหมดที่ที่ใช้นะคะเพราะนั้นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยาสูบเนี่ยในส่วนที่ติดนิโคตินในระดับสูงๆนะคะ
อืม ครับครับ
จะต้องเสียเงินไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
คำนวณมาจากยี่ห้อต่างๆที่ว่ามาแล้วก็ถ้าถ้าสูบน้อยๆไม่ได้ติดเยอะมาก
อา ครับผม ครับ
สองปีเขาจะเสียเงินเกือบ ห้าหมื่น บาทค่ะอาจารย์
อืม ครับ เพราะว่าที่เราจ่ายไปแต่ละวันน่ะ เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบมัน มัน มันเยอะ แต่จริงๆ
อืม
ถ้าคุณลองวันนี้คุณเลิกสูบแล้วคุณเอาเงินที่จะซื้อบุหรี่ไปหยอดใส่ในกระปุก
อืม
รวมๆกันน่ะหนึ่งปี คุณจะรู้เลยว่าเงินที่คุณเสียไปจากการสูบบุหรี่อ่ะมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้คือมันออกจากกระเป๋าเราเลยไม่ได้ไม่ได้แล้วหรือบางคนเองไม่ได้ทำอะไรรับไปจ่ายในในในประเด็นค่าใช้จ่ายที่แบบมัน
ใช่ มันอืม ค่ะ อา
ไม่มีประโยชน์
อ
ใช่ไหมครับเขาไม่ได้จดไว้
ืม
มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้รู้หรอกว่าตัวเลขในแต่ละเดือนที่เขาต้องต้องซื้อบุหรี่เนี่ยมันเท่าไหร่
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะครับ ดังนั้นลองไหมครับลองคนที่สูบบุหรี่นะตอนนี้ลองจดรายรับรายรับของเอ้ยรายจ่ายของการจ่ายค่าบุหรี่ในแต่ละเดือนดูก่อน
ก็น่ากลัวจริงๆอา ใช่น่าจะทำให้ทราบ
นะครับแล้วเราจะรู้ว่าพอรวมๆกันที่อาจารย์เกิดมาจนถึงสองปีเนี่ยบางคนเกือบสามหมื่น
อืม
ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยโอ้มันเป็นเงินบางคนนี่คือ
เยอะนะ
ทำงานสามเดือนกว่าจะได้นะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันมากกว่าดิแทนที่
เยอะเยอะจริง
สามหมื่นนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่อาจารย์ได้นำมาพูดกันในนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆเนาะอาจารย์เพราะว่าเราก็เอามาจากหลักฐานเชิงประจักษ์ในราคาก็ราคาบุหรี่ก็อยู่ในท้องตลาดนี่แหละเอามาคำนวณให้ดูว่าวันหนึ่งอ่ะสมมติว่าสูบวันละหนึ่งซองเดือนหนึ่งกี่ซองปีหนึ่งกี่ซองเราคูณกันง่ายๆมันก็คูณได้เราไม่เคยมาหลอกลวงใครลองกดเครื่องคิดเลขดูแล้วเราจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายจริงๆมันเดือนละเท่าไหร่นะครับเนาะ
ๆอา ค่ะ อืม อืม กดดู เยอะสูญเสีย
อืม
อาจารย์คะอันนี้คือบอกว่าเฉพาะแค่ค่าบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวเราไม่ได้พูดถึงว่าสิ่งที่คนไข้จะเป็นคืออาจจะเจอในเรื่องของมะเร็งปอดหรืออะไรต่างๆค่ารักษาฉายแสงครั้งหนึ่งก็ตกประมาณ
ครับ อ่าค่ารักษา
ห้าพัน
ครับ
แล้วฉายไม่ได้ฉายแค่ครั้งเดียวนะอยู่ประมาณสามสิบครั้งประมาณนะเฉลี่ยประมาณ
อืม ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนี่ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วเป็นแสน
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าให้เคมีบำบัดอีกก็ต่อครั้งนะคะในคอร์สคอร์สหนึ่งที่ต้องให้ยาเคมีบำบัดนี่ก็เป็นแสนค่ะรวมๆแล้ว
อืม
ถ้าหากคนไข้แบบมีอาการแย่จริงๆแล้วหนักจริงๆต้องใส่ท่อช่วย หายใจอย่างเงี้ยค่ะต้องเจาะคอเนี่ยนอนอยู่
อืม
ไอ ซี ยู เนี่ยราคาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆที่อยู่ในวอร์ดตรงนั้นนะคะ
อืม ครับ
ก็เป็นล้านเลยค่ะอาจารย์
อืมครับบางคนจะบอกว่าไม่เป็นไรครับประเทศไทยรักษาฟรีรักษารักษาฟรีจริงครับแต่ว่ามันมีส่วนต่างเนาะ
เออ อืม
ส่วนต่างในบางอย่างที่มันซื้อไม่ได้
อืม
อุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์บางอย่างมันอ่ารัฐไม่ได้สนับสนุนได้แต่มันต้องใช้มันก็ต้องซื้ออย่างแรกเลยครับผ้าอ้อม
อืม
เมื่อเราเป็นคนไข้คนไข้ติดเตียงโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็น
อ๋อ
ไอ ซี ยู เนี่ยคนไข้ไม่สามารถไปขายไปเข้าห้องน้ำเองได้ดังนั้นคุณต้องใส่แพมเพิร์สเนาะดังนั้นแพมเพิร์สตัวหนึ่งยี่สิบบาทวันหนึ่งใช้ประมาณสิบตัวสมมุตินะ
อืม
เท่าไหร่แล้วที่ต้องเป็นค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เลิกบุหรี่ได้ทุกอย่างจะรวยขึ้นจริงๆนะครับผม
ใช่ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้เรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life วิทยุราชมงคลธัญบุรีสำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับสามารถรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook ครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี YouTube Channel RMUTTRadio คลิปสั้นๆครับทาง TikTok RMUTTRadio ครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์อาจารย์ร้อยตำรวจเอกหญิงดรพิรยาพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรีร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน
ติดตามรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพนะครับผ่านทางรายการ Wellness Talk ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ RMUTT Radio Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีประเด็นซักถามในเรื่องของสุขภาพนะครับสามารถลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ